ที่จะชำระจริงๆก็คือศีลเป็นบั้นต้น ศีล สมาธิ ปัญญาเป็นเครื่องแก้เป็นกุญแจไขออก นิโรธเพิ่นถังยาปองไว้ให้สัตว์ทองเที่ยวถึงมรรคผลเป็นทางเดินของเขาสู่พระนิพพาน นี่เป็นปราชญ์โบราณพูดเอาไว้ เสื้อผ้าถ้าสกปรกแล้วเรายังมีแฟบมีสบู่ขยี้ขยำมันก็สะอาดนะ กายของเราวาจาของเราใจของเราถ้าหากว่า เรายังมองไม่เห็นหรือถ้าเรารู้ว่าโอ้มันเป็นอสุภะอสุภังทำอสุภะให้เป็นของที่ควรปล่อยควรละควรวางให้มันสะอาดสิ เป็นศีลได้เหมือนกันนะ สามารถทำให้จิตไม่ยึดถือนั่นแหละคือความสะอาดแล้ว จริงหรือไม่จริงลองทำดูสิ ถ้าจิตของเราเนี่ยเวลานั่งเวลาทำเนี่ย จิตของเราถ้าตัดขาดจากอารมณ์ปั๊บเท่านั้นแหละ ไม่แน่นะบางทีก็เหมือนกับตกภูเขานะวืบลงไปนะห้วยตกใจเลยนะ บางทีก็มันซ่านนะ บางทีก็เห็นเหมือนกับสายฟ้าแลบ บางทีก็เหมือนกับฟ้าเสียงฟ้าผ่าเนี่ย ไม่มีฝนมันเสียงอะไรวะ มันเป็นเรื่องธรรมดา ทางเดินมันก็อย่างนี้แหละ ถ้าไม่ผ่านสิ่งเหล่านี้จะมีอะไรพูด พอฉันนั่งไปเหมือนกับหลับฉันไม่รู้เรื่องเลยมันเป็นสมาธิหรือเปล่า เป็นยังไง เพราะไม่รู้นี่ ก็จะไปรู้ทำไมล่ะก็เรานั่งไม่ใช่เหรอ เรามีสติหรือเปล่าล่ะ มีสัมปชัญญะกำหนดลงอยู่ไหม คำว่าการทำสมาธิเนี่ยสมาธิแปลว่าการตั้งมั่นคือตั้งใจเจริญฌาน ฌานแปลว่าการเพ่งเพ่งที่ไหนเพ่งลมหายใจเข้าออก เข้าก็เกิดออกก็ดับ อยู่ในระหว่างเกิดและดับ มันจะสั้นหรือมันจะยาว มันละเอียดไหม เมื่อแยกออกทั้งเข้าทั้งออกดูสินั่นละตรงกลางคือมัชฌิมา เป็นสิ่งที่เราควรจะกำหนดรู้ตรงนี้ จะได้เห็นทางอันแท้จริง เมื่อจิตมันตัดขาดจากอารมณ์ปั๊บเท่านั้นแหละจิตมันจะ เงียบไปเลยนะ เขาเรียกว่าภวังค์ มันตัดขาดจากอารมณ์เฉยๆ ภพอันเป็นกิเลส เป็นสิ่งที่หลอกลวงอยู่ มันเป็นปฏิรูป มันยังไม่จริง ก็ว่าตัวเองนี่ภาวนาได้ดีแต่ไม่มีสติทำตัวเองมันก็ตอไม้โอ้โหน่าสงสารว่ะ สมาธิถ้ามันเป็นสมาธิจริงมันจะรู้อยู่ตั้งแต่เวลานั่ง ละเอียดเลยเมื่อละเอียดมันจะเห็นหมด นั่นเป็นของจริง วันนี้พูดแนวทางนะ เพราะอยากจะให้เดินกันให้มันถูกทางบ้าง อย่าไปหลงแต่สัญญานะ มันไปติดสัญญาความจำ เมื่อมีสัญญาหลงสัญญาแล้วมันก็เพลินในสัญญาซะ อ๋อท่านเทศอย่างนี้หรือไปอย่างนี้หรือฉันก็ได้ฟังมามากโอ้โหเทศแข่งเลยที่นี่ อาจารย์ของฉันก็บอกอย่างนี้แหละ หลวงปู่องค์นั้นก็พูดอย่างนี้แหละ ก็ธรรมะอันเดียวกันขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง ตัวตนสกลกายนี่แหละคือก้อนธาตุก้อนธรรมเข้าใจไหม อันเป็นสรณะของเราเอง เวลาทำสมาธิต้องพิจารณาตรงนี้สิ เข้ามาตรงนี้ให้รู้ตรงนี้ ที่พึ่งอันเป็นบุญก็อยู่ที่นี่ที่ตัวเรานี่ไม่ใช่อยู่ที่อื่นเสมอไหร่ เดินก็ขาเราเดินไปยืมขาใครเดิน นั่งก็ก้นเรานั่งไปยืมก้นใครนั่ง ของเราหมดนี่ มันเป็นสาระที่พึ่งหมดตาก็เป็นที่พึ่งสำหรับดูหูเป็นที่พึ่งสำหรับฟัง จมูกนี่เป็นที่พึ่งสำหรับหายใจถ้าไม่หายใจแล้วก็เห็นไหมล่ะ นอนอยู่ในโรงเห็นไหมล่ะ ท่านเหนื่อย หลวงปู่สุวัตน์นะ ท่านวางแล้ว ท่านปล่อยท่านวางแล้ว แต่ท่านจะเข้าหรือไม่เข้ามันเรื่องของท่านนะ อันนี้ก็ขอพูดให้ญาติธรรมฟังเตือนญาติธรรมการปฏิบัติถ้ามันไปถึงที่แล้วไม่ต้องไปกำหนดว่าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่หรอกนะ ก็สามารถถึงนะ ถ้าจิตเป็นหนึ่งแล้วก็นั่นแหละคือฌานสี่พูดง่ายๆบอกง่ายๆเลย อันนี้เป็นอธิบายศีลข้อปานา แล้วศีลข้ออทินนาล่ะคะ ไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ให้ด้วยอาการแห่งขโมย ทุกคนก็บอกว่า ผมไม่ได้ขโมยหรอกครับ ของ คนอื่นเนี่ยผมจะไปจิบผมไม่หยิบไม่จับของคนอื่นหรอกครับ ไปในวัดผมก็ไม่อยากจะไปจับสุดถ้าเขาไม่อนุญาตเขาไม่ให้ผมก็ไม่จับครับ ผมศีลข้ออทินนาเนี่ยผมคิดว่าผมบริสุทธิ์ อย่ามาโกหก ไม่ให้ถือเอา ด้วยอาการแห่งขโมย ก้อนธาตุก้อนธรรมเหล่านี้เป็นกองสมมติ แต่กลับมาถือตัวถือตนอันนี้สิ พ่อแม่ให้สรณะคือก้อนธาตุก้อนธรรมมาแล้วมาถือเอาว่าเป็นของตัวเองมันโง่หรือฉลาด อันนี้ก็ขากูนี่ก็แขนกู รู้ไหมว่าสมมุติ ให้เข้าใจบ้างสิ มันไม่มีตัวไม่มีตน นี่ศีลข้ออทินนานะ แล้วมาถือตัวเองถือทิฏฐิมานะ กูละเว้ยบริสุทธิ์สะอาด มานะมีอยู่เก้านะ เป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญตัวเองว่าเลิศกว่าเขาเป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญตัวเองว่าเสมอเขาเป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญตัวเองว่าเลวกว่าเขา เป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวเองว่าเลิศกว่าเขาเป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวเองว่าเสมอเขาเป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวเองว่าเลวกว่าเขา หกแล้ว เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตัวเองว่าเลิศกว่าเขา เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตัวเองว่าเสมอเขา เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตัวเองว่าเลวกว่าเขา ลองถามใจตัวเองดูสิ กูมีมานะถือตัวถือตนอยู่หรือเปล่าหนอ กิเลสเครื่องผูก มันมาผูกใจกูอยู่หรือเปล่าหนอ จริง มีหรือว่าเกิดมนุษย์เป็นสรรพสัตว์เป็นมนุษย์เนี่ยอวิชชามันครอบงำความมืดครอบงำอยู่แล้วมีหรือตัณหามันจะไม่ผูกไม่มัดเอาไว้ หลงอยู่ในอารมณ์มันนี้ต่างหาก ติดอยู่ในกองธาตุกองขันธ์ของตัวเองนี่ นั่งไปพอตัวเบาสบายหน่อยก็นั่งไป นั่งตัวเบาก็ว่าตัวเองนี่สบายแล้วติดสุข ธาตุขันธ์ของกู ตัวตนของกู ลูกเมียกูผัวกู บ้านของกูไร่นารั้วสวนของกู ถือเอาข้างนอกไปอีกแล้วเห็นไหม ก็มาติดสุขอยู่แค่นี้ ว่าตัวเองมีสมบัติมาก องค์พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า พราหมณ์ ถึงแม้ว่า พราหมณ์มหาศาลจะมีเงินมีทอง มาก กองจากพื้นพระสุธาจนถึงพระอาทิตย์ เราตถาคตบอกได้นะว่าเศษขยะมูลฝอยของโลก จริงไหม แล้วมีใครแบกไปได้ล่ะ นี่แหละศีลข้ออทินนามันเลยมาติดสุข ติดสมบัติพัสถาน ถือตัวถือตนถือว่าของกูของเราของเขาอยู่นี่ เมื่อติดสุขแล้วอวิชชาจะเปิดช่องเหรอ เมื่ออวิชชาไม่เปิดช่องแล้วตัวตัณหาตัวความต้องการมันก็มัดเอาแล้ว เชือกของมันคืออะไรอุปธิความเข้าไปยึด เมื่อไปยึดแล้วก็ติดอยู่ในภพ เมื่อมีภพก็ต้องมีชาติเป็นแดนเกิดเท่านั้นวัฏจักรจึงเวียนอยู่อย่างนี้ มันเลยไม่ทะลุตาข่ายซะมันมาติดแค่ความสุขนักปฏิบัติล่ะ นี่ก็ ศีลข้ออทินนานะ ศีลข้ออทินนา มาถือเอาแค่นี้ก็ว่ามีความสุขแล้วก็น่าสงสาร นั่งได้นิดๆหน่อยๆก็ว่ากูได้แล้ว ได้แต่สัญญาความจำ กูเกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วเงินทองก็ไม่อดไม่อยากกูใช้ไปตายไปแล้วก็ทำกระสอบใหญ่หรือว่ากระสอบเล็กละให้เขาจะยัดสมบัติให้อ่ะมีใครแบกไปได้ มีไหม มาถือเอาแค่นี้ ทำไมเป็นมนุษย์ยังโง่ สมบัติ จะเป็นแก้วแหวนเงินทองมันก็ขึ้นมาจากแผ่นพระสุธา คือเศษขยะมูลฝอยของโลกฟังเอาไว้สิ ทำไมจึงไม่ทำสมบัติในโลกอันนี้ เป็นอริยทรัพย์ทำทรัพย์เหล่านี้ให้เป็นทิพย์ อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติเนื้อนาบุญของโลกอ่ะ คืออริยสาวก เห็นไหม จึงมีการสร้างบุญสร้างกุศลให้ทาน แล้วคนโง่ล่ะ สมบัติกูมากโว้ยโอ้โห พอตายไปแล้วสมบัติไปไหนบ้าเนี่ย แก้วแหวนเงินทองไปยังไง คนอยู่ข้างหลังก็แย่งกัน ฟ้องร้องกันฆ่ากันยิงกันเอาแล้วเห็นไหม ทำให้เกิดภัยไหม ก็เพราะไม่รู้จักศีลข้ออทินนา ว่ามันมีโทษ เมื่อมายึดถือแค่ความสุขแค่นี้มันจะลอดตะข่ายอวิชชาไปได้เหรอ มันลอดไปไม่ได้ออกจากตาข่ายไม่ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกจากตาข่ายทำลายตาข่ายได้ทิ้ง พระอรหันต์พระขีณาสพทำลายตาข่ายของอวิชชาคือตัณหาเหล่านี้ขาดกระจุยกระจายไปแล้วอเนกชาติสังสารัง มาร ก่อนเรือนของเธอที่ทำไว้เราเหยียบทิ้งหมดแล้ว เราลื้อทิ้งหมดแล้วเห็นไหม ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ทำไม พระอริยสงฆ์ที่เป็น พระอรหันต์พระขีณาสพจึงได้กล่าวคำนี้ เราเห็นแล้วเรารู้แล้วเราสลัดเราสลัดเราปล่อยเราวางแล้ว ไม่มีเหลือแล้วสะอาดแล้วคือปล่อย ก้อนธาตุก้อนธรรมมันเป็นกองสมมุตินี่เองล่ะ ให้เป็นไปตามธรรมชาติต่างหาก ของจริงอยู่นี่ ในตัวเราทุกคน อย่าเพิ่งโต้เถียงเด้อ จะเป็นศีลข้อปานาข้ออทินนาก็จริง หลวงพ่อคะไม่ต้องพูดหรอกค่ะฉันฟังกับอาจารย์มามากแล้วล่ะค่ะ จริงฟังเถอะ ที่หลวงปู่พูดได้ฟังเนี่ยจริงหรือไม่จริง คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเอาไว้ว่า เราตถาคตนี่สั่งสอนก็เพื่อจะให้รู้ยิ่งเห็นจริง ในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น เป็นสิ่งที่น่ารู้น่าฟังน่าเห็นไหม เราตถาคตสั่งสอนมีเหตุให้ผู้ฟังตรองตามเห็นจริงได้ จริงไหม ถามตัวเอง เราตถาคตสั่งสอนเมื่อผู้ฟังนำไปปฏิบัติแล้วจะเกิดผล เท่าที่ตัวเองปฏิบัติ นี่เป็นโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอก ปฏิบัติลงที่กายสิ ที่วาจาที่ใจสิ กายให้เป็นศีลสิ กายวาจาและใจให้เป็นศีลสิ กายวาจาใจให้เป็นทานสิ กายวาจาใจให้เป็นสมาธิสิกายวาจาใจให้เกิดปัญญาขึ้นมาสิ ให้รู้ความเป็นจริงว่ากองสมมุติปล่อยกองสมมุติแล้วนั่นแหละคือ อริยมรรค ดังได้แสดงมาก็สมควรแก่เวลาเอวังด้วยประกาศฉนี
สาธุ